สวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับวันนี้ครับผมก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ iPad Pro นะครับที่ก่อนหน้านี้ครับ iPad Pro ครับเขาได้ใช้ชิป M2 นะครับแต่รอบนี้ครับเขาได้ทำการกระโดดก้าวมาเป็น M4 กันเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าประสิทธิภาพการเล่นเกมเนี่ยโอ้โหยังไงผมว่ามันต้องแซงมือถือหลายเครื่องอย่างแน่นอน โดยเฉพาะไอ้นั้นก็จะเป็นตัว ROG Phone 8 กับ Red Magic อันนี้ผมว่าชัวร์แน่นอนนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ซื้อเครื่องนี้มาแล้วแล้วมาเล่นเกม miHoYo เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ หรือจะเป็นเกมของทางค่ายอื่นที่เป็นเกม Triple A บนโทรศัพท์ก็ตามนะ ผมบอกเลยครับว่าสามารถจบทุกเกมอย่างแน่นอนนะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเกมมันจะกระตุกอะไรอย่างโน้นอย่างนี้ผมบอกเลย จบไปทุกเกมแน่นอนนะครับนะเพราะขนาด M2 เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะพอมาเป็น M4 เนี่ยโอ้โหดีกว่าเดิมขึ้นเยอะนะครับพอมาอยู่ใน iPad เนี่ยซึ่งสไตล์การเล่นเกมที่ผมบอกเลยว่าที่จะเล่นกับเครื่องนี้ได้อย่างคุ้มค่าแล้วมันเกมที่พวกเอบนโทรศัพท์จริงๆครับอย่างเช่น Genshin Honkai Star Rail นะครับหรือจะเป็น Call of Duty ภาคล่าสุดที่ลงให้มือถือก็ตามนะครับถ้าคุณซื้อมาเล่นแต่พวกนั้นรับรองว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับคนเล่นเกมแต่ถ้าคุณซื้อมาเล่นแค่ ROV หรือเกมพื้นบ้านทั่วไปพวกนี้ผมบอกเลยครับว่าอย่าเพิ่งซื้อดีกว่านะครับมันผมมองว่าไปหาตัวโทรศัพท์ล่างๆที่เอามาเล่นแล้วลื่นก็พอแล้วนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องมาถึงขนาดนี้นะครับที่ผมมองนะแล้วก็เรื่องตัวการพกพาเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัวดีไซน์เรื่อง iPad Pro เนี่ยรอบนี้ครับเขาดีไซน์ให้บางกว่า Air อีกนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวน้ำหนักเนี่ยแทบเรียกได้ว่ามันเกือบจะใกล้เคียงกันแล้วนะครับมงบอกเลยนะครับว่าเรื่องการพกพานี่หายห่วงนะครับพกไปเล่นไหนสบายแน่นอนนะครับแต่ผมไม่แนะนำว่าให้เอาไปเล่นตอนที่คุณอยู่บนเตียงแล้วกันนะครับเผื่อ iPad มันจะล้มฟาดหน้าคุณนะถ้าคุณง่วงหรือหลับนะครับแล้วก็อีกอย่างครับผมลืมพูดไปนะครับนะตอนนี้อุปกรณ์พกพาพวกสมาร์ทโฟนหรือ iPad นี่ครับยังไม่มีใครให้จอตัวนี้มาเลยนะชื่อว่า Tandem OLED นะครับก็คือจอที่เป็น OLED แล้วประกบกันแบบ2ชั้นนะครับซึ่งจะทำให้ตัวการแสดงสีของภาพเนี่ยสดกว่าเดิมแล้วก็ภาพคมชัดกว่าเดิมนะครับซึ่งเหมาะมากครับถ้าเป็นคนที่เขาเสพเนื้อหาพวกเล่นเกมหรือดูวิดีโอเลยพวกเนี้ยผมบอกว่าจอนี้แบบดีจริงๆนะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็ต้องลองดูสักครั้งนะครับสุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆจะซื้อกันเนี่ยแล้วถามว่าผมเนี่ยจะเชียร์ให้ซื้อไหมเป็นผมเนี่ยถ้าถามผมนะผมก็จะเชียร์ให้ซื้อเหมือนกันนะครับนะเพราะว่าตัวราคาแล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆที่มันให้มาเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มกับราคานะ39,000เนี่ยมันคุ้มกว่าโทรศัพท์บางตัวซะอีกนะครับนะที่มันเป็นตัวท็อปๆแล้วให้ CPU มาแรงๆเนี่ยแต่มันก็อาจจะแรงสู้ตัว iPad Pro ไม่ได้ในราคาที่ถูกกว่านะอันนี้เรื่องที่ผมมองนะเรื่องความคุ้มค่าเนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนครับเป็นสายเล่นเกมบวกหนักๆบนโทรศัพท์เนี่ยผมบอกเลยจัด iPad Pro ตัวนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนในเรื่องความแรงนะครับแล้วก็เรื่องสีสันจอด้วยนะครับนะเพราะจอที่เขาใช้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกครับเป็นจอแบบใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ผมเห็นในตลาดเนี่ยยังไม่มีตัวไหนใช้เลยนะครับและนี่ก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของผมนะครับที่ผมจะเชียร์ให้ซื้อ iPad Pro นะที่ต้องการเล่นเกมแบบสุดจริงๆนะครับส่วนนะเพื่อนๆคนไหนเนี่ยถ้ามีอะไรแย้งกับผมเนี่ยก็สามารถมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับส่วนคลิปนี้ครับผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Have a great day.
Feels right, baby, it feels right. Yeah, it just feels right. Right to me.